สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist คลิปนี้เรามาดูความรักค่ะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะกรกฎพิจิกมีนในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มิถุนายน หกแปด มาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับคนทุกสถานะเลยนะ ไม่ว่าจะโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่ามีคู่แล้วก็ตามมาดูกันนะคะไพ่ที่เราจะใช้มีสี่สำรับเหมือนเดิมมี Love Story Oracle Tarot นะคะ แล้วก็ Correct Emotion Card ยังพอมีอยู่บ้างสามารถกดตะกร้าได้เลยถ้าเกิดคุณอยากได้นะคะ แล้วก็ไพ่คู่บุญนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะ ช่องเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรือเปล่า เช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้ค่ะเปิ้ลมีระบุเอาไว้นะ ถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณ แต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าราศีที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยเนาะ ลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนว่าตรงมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดอยากดูแบบไทยร่วมด้วย ก็สามารถทำได้กับอีกแบบหนึ่งถ้าคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆนะคะ แนะนำให้หาลัคนาค่ะ เปิ้ลมีคลิปสอนหาลัคนาแบบง่ายเอาไว้ให้ ช่องเปิ้ลจะเน้นลัคนากับวันเกิดสองอย่าง ส่วนดาวจันทร์ดาวศุกร์แล้วก็ราศีแบบไทยเนี่ยอยากดูควบคู่ประกอบกันด้วยก็สามารถทำได้เช่นกันนะ คลิปแบบนี้ทำให้คนหมู่มากนะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูเป็นแนวทาง guideline ดีที่สุดนะจ๊ะ มาเรามาเริ่มกันเลยที่ไพ่คู่บุญ คนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนะไพ่อยากจะบอกอะไรให้กับคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนบ้าง ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตามนะ มาไพ่บอกว่าบริวารหนุนดวงอาช่วงนี้อาจจะได้เจอเจอผู้คนที่สนับสนุน support ดีมากนะ แต่ว่าอันนี้เขาบอกเป็นบริวาร แปลว่าไม่ได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนั้น แต่อาจจะเป็นลูกน้องคอยช่วยเหลือ ถ้าเกิดเรามีทีมงานลูกน้องก็จะช่วยดูแลอะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะเป็นลูกหลานคนที่มีอายุน้อยกว่าเรา หรืออาจจะมีวุฒิภาวะน้อยกว่าเราแบบนี้ก็ได้ หรือว่าตำแหน่งอะไรเงี้ยเนาะเล็กน้อยกว่าเราเป็นไปได้ทั้งหมดนะ แต่ดูแล้วค่อนข้างดี แปลว่ามีคน support มีคนช่วยเหลือ หรือมันอาจจะแปลว่าเราได้เจอเจอใครที่อายุเด็กกว่าก็ได้ หรือว่าจะมีความด้อยกับเราในในด้านใดด้านหนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะ หรือเราอาจจะเจอเจอใครบางคนจากการที่เนี่ยมีเด็กนำพามาให้เราเจอกันอ่ะก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าบริวารหนุนดวงเนี่ยมันลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน เราเริ่มกันที่ Correct Emotion Cards ก่อนมาดูอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ คนธาตุน้ำเป็นยังไงบ้างนะ คนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะคะ ความรักของคุณนะ energy ช่วงนี้ของคนธาตุน้ำเป็นยังไงบ้าง สักห้าใบนะคะ มา คนธาตุน้ำช่วงนี้เป็นไงบ้างเอ่ย สายมูอะช่วงนี้แบบว่าไหว้พงไหว้พระไหว้เทพเทิบอะไรอย่างงี้เหรอ รสนิยมดี เซ็กแซบไอ้ยะ อบอุ่นเป็นผู้ใหญ่ จริงใจไว้ใจได้ แล้วก็รักนวลสงวนตัวอะคุณอาจจะได้ไปเจอเด็กจริงๆเนาะเออเนี่ยมันมีอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่เราอาจจะดูมีความแบบน่าเข้าหาเด็กๆก็อาจจะชอบคนที่ดูแบบดูแบบลุคดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ย energy โดยรวมถือว่าดีนะเปิ้ลมองว่าถ้าเกิดบางคนไปมูไปอะไรเงี้ยก็อาจจะได้แบบคนที่ถูกตาต้องใจหรือคนที่ถูกใจใช่เลยเข้ามาในความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็เป็นไปได้อะใครเจอแล้วอะไรยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะ แต่มีรักนวลสงวนตัวแปลว่าเราก็จะไม่ได้รีบขนาดนั้นเนาะถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะมีความแบบเซ็กแซบเมื่อกี้คือแปลว่าอาจจะแบบมีความต้องตาต้องใจอะแต่เราก็อาจจะไม่ได้รีบร้อนในความสัมพันธ์มากนะประมาณนี้ก็ได้เช่นกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า tarot จะบอกอะไรบ้างนะ tarot สำหรับคนโสดก่อน คนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ความรักของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายน จะเป็นยังไงบ้างธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนโสด judgment อ่ะโชคชะตานำพานะอ่ะสี่ดาบหนึ่งดาบหกเหรียญสองถ้วยนี่ไงมาแล้วสี่ไม้อ่ะโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอกันหลายหลายคนเป็นคนเก่าๆวนกลับมาด้วยนะเพราะมันมีสี่ดาบและมีหนึ่งดาบแปลว่าบางคนอ่ะมีคนคุยอยู่แล้วอยู่ก็หายไปมีความนิ่งความสัมพันธ์ไม่พัฒนาใดๆก็ตามเนาะมันก็มีการกลับมาขอโอกาสกันแบบนี้ก็ได้หรือบางคนอาจจะเลิกราเลิกพูดคุยกันไปนานละอยู่ๆช่วงนี้วนกลับมาได้มีโอกาสทักทายพูดคุยผ่านทางออนไลน์ก็ได้เออเปิ้ลมองว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่จะเป็นคนที่เงียบๆนิ่งๆกันไปไม่ได้เชิงเป็นคนเก่าซะทีเดียวแต่อาจจะเป็นคนที่อยู่ๆก็หายไปอยู่ๆก็เป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าอะไรเงี้ยสามารถกลับมาขอโอกาสสานสัมพันธ์กันได้คุณอาจจะขอโอกาสเขาหรือเขาขอโอกาสคุณก็ได้หลายหลายคนอาจจะเจอเจอจากในที่เรียนหรือที่ทำงานเป็นไปได้เนอะคือเราไม่ได้แบบไปพยายามหาอะไรเนอะเพราะว่า judgment ขึ้นมาแปลว่าเราแบบปล่อยเป็นเรื่องของโชคชะตาอยู่ๆถ้าเกิดจะเจอมันก็คงจะเจอกับในชีวิตประจำวันของคุณอะไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือว่าการงานก็ตามก่อนหน้านี้อ่ะบางคนไม่ได้แบบเป็นคนเก่าๆมาคุยเนาะอาจจะเป็นแบบเพื่อนในที่ทำงานเพื่อนที่เรียนที่ตอนแรกก็เฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่ๆก็มีเกณฑ์ที่แบบต้องมาพูดคุยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรเงี้ยแล้วมันก่อเกิดเป็นความรักเป็นไปได้เหมือนกันอ่ะแต่มีแนวโน้มนะเพราะสองถ้วยขึ้นมาเปิ้ลคิดว่าคนโสดก็น่าจะได้เจอเจอใครบางคนที่เราอาจจะได้สานสัมพันธ์เป็นคนเก่ากลับมาคนที่แบบว่าคุยแล้วนิ่งๆกลับมาหรือตอนแรกไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่ๆช่วงนี้อาจจะรู้สึกหรือเป็นเพราะว่าการที่สนิทสนมใกล้ชิดช่วยเหลืออะไรกันอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าได้มาทำงานด้วยกันแต่ก่อนคือไม่ได้ทำด้วยกันอยู่ๆได้มาทำงานร่วมกันแล้วก็สนิทสนมกันมากขึ้นก็กลายเป็นความรักเป็นได้ทั้งหมดเออพอมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบบริวารหนุนดวงแบบนี้เนาะมันเลยทำให้ค่อยๆก่อเกิดเป็นความรักอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ได้เหมือนกันแนวโน้มค่อนข้างดีถ้าเกิดใครบอกว่าเออไม่ได้สนใจ อะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คือเปิ้ลมองว่าคุณไม่ได้พยายามแล้วกันเนาะถ้าเกิดตอนที่คุณมาดูคลิปนี้คุณยังไม่เจอก็มีแนวโน้มว่าคุณจะเจอภายในเดือนมิถุนายนนี้ก็แล้วกันถ้าเจอแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะเปิ้ลมองว่า energy ค่อนข้างดีแต่ว่าเราก็อย่าเพิ่งรีบแล้วกันเพราะว่าหกเหรียญนะมันแปลว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ในเชิงที่ยังไม่ได้พอดีกันขนาดนั้นอาจจะเราเหมือนอย่างที่บอกอะพอบริวารหนุนดวงมันอาจจะแปลว่ามีอะไรแตกต่างกันเราต้องคอย support เขาคอยช่วยเหลือดูแลเขามากกว่าที่เขาดูแลเราก็ได้มันก็เลยอาจจะยังดูไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ก็ค่อยเป็นค่อยไปจะดีที่สุดนะคะต่อมา Love Story Oracle หนึ่งใบคนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ ไพ่บอกว่า caution อาจจะต้องระมัดระวังจากไพ่ Correct Emotion Card คือเรารักนวลสงวนตัวแล้วเราก็มีความแบบอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมเปิ้ลมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็จะไม่รีบนะถ้ามันเป็นคนที่เงียบๆหายไปวนกลับมาขอโอกาสคุณก็จะมีความระมัดระวังตัวคือเราก็จะดูแหละว่าเขาชัดเจนแค่ไหนเขามีอะไรที่มันไม่โอเคไหมก็เลยไม่ได้รีบเท่าไหร่นะหรือถ้าเกิดเป็นคนที่มีความแตกต่างกับเราเนอะอาจจะเด็กกว่าตำแหน่งน้อยกว่าหรือใดๆก็ตามอะไรเนี่ยเราก็จะมีความระวังในตัวเองพอสมควรว่าเขามาทำไมต้องการอะไรจะมาหลอกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งมันมองว่าเป็นสิ่งที่ดีแปลว่าในช่วงจังหวะเวลานี้ถ้ามันมีใครเข้ามาหรือว่ามีการมาสานสัมพันธ์หรือคุณไปชอบใครก็ตามเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปอย่ารีบให้เรามองสัญญาณธงแดงไว้ก่อนว่ามันมี red flag อะไรในความสัมพันธ์นี้ไหมเนอะอย่าเพิ่งรีบไปให้ใจจะดีที่สุดคือช้าๆมันจะทำให้คุณแบบไม่หน้ามืดตามัวเนอะไม่ได้บอกว่าความสัมพันธ์มันไม่ดีนะเพราะเปิ้ลมองว่ามันไม่ได้แย่แต่แค่ว่าเขาบอกว่ามันอาจจะมีอะไรที่เอ๊ะให้เราระมัดระวังหรือว่าให้เราดูดีๆก่อนที่จะเผลอตัวเผลอใจหรือว่าให้ใจกับคนคนนี้ไปแล้วคุณจะเจ็บนะประมาณนี้เท่านั้นเองโดยรวมมันถือว่าอย่างน้อยคุณก็ได้ happy ดีดาได้ in love แหละอ่ะใครเจอแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างมีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะนะคะคนธาตุน้ำมาดูกันว่าช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนความสัมพันธ์จะคืบหน้าพัฒนาอะไรยังไงไหมนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ จะเป็นยังไงบ้างมาค่ะ ไพ่บอกว่า Hangman Queen ถือเหรียญ หกถ้วย Empress เด็กถือดาบแล้วก็สองถ้วยแน่นอนค่ะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณไปคุยกับเขาคุณ in love กับเขาแน่นอนแต่ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์นี้ในช่วงจังหวะเวลานี้มันอาจจะยังพัฒนาอะไรไม่ได้มากเนอะเพราะว่า Hangman ขึ้นมาใบแรกมันหมายถึงว่ามันอาจจะขยับอะไรได้ยากอาจจะต้องอดทนอาจจะต้องรอเวลาก่อนมันมีความนิ่งๆอยู่ในความสัมพันธ์แต่ถามว่าคุณอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหมเปิ้ลเห็นว่าคุณรักเขาเนอะคุณมีความชอบเขาแหละมันอาจจะด้วยหลายๆเหตุผลเนาะมันมีหกถ้วยด้วยก็เป็นรักต่างวัยได้มีความแตกต่างกันในเชิงที่แบบอายุต่างกันหรือว่ามันมีปัจจัยอะไรใดๆก็ได้นะที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะยังไม่สามารถพัฒนาได้ต้องอดทนต้องค่อยๆดูไปก่อนอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยไพ่ก็เลยแนะนำว่าให้คุณรักตัวเองก่อนค่ะ Empress ขึ้นมาแปลว่าไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องความสัมพันธ์เยอะให้เราโฟกัสที่ตัวเองค่ะถ้าเกิดคุณมั่นใจในตัวเองมีอะไรทำแล้วก็รักตัวเองนะกลับมาดูแล ตัวเองในทุกๆด้านนะทุกๆมิติไม่ว่าจะเป็น image หรือว่า skill ความรู้ความสามารถหรือใดๆก็ตามเนี่ยเปิ้ลมองว่าคุณก็จะไม่ได้ทุกข์ทรมานจนเกินไป เพราะจากไพ่เนี่ยไม่ได้แย่นะ เพราะว่าคุณก็มีความแบบบรรยากาศมันก็ดีก็มีความ in love นะ แต่แค่เราอาจจะรู้สึกอยากขยับความสัมพันธ์ทำไมมันนิ่งจังเลย ตกลงมันจะยังไง แล้วมีความหวาดระแวงอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็เป็นไปได้แต่มันไม่ได้ถึงขั้นคิดเยอะคิดมากนะ แค่ว่าต้องอดทนในช่วงจังหวะเวลานี้มันอาจจะยังพัฒนาอะไรไม่ได้มากไพ่บอกแค่นี้เปิ้ลก็เลยมองว่าเออมันก็ไม่แย่นะ แต่แค่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ขยับความสัมพันธ์ ยังไม่ได้แบบพัฒนากลายเป็นแฟน เพราะฉะนั้นเราก็มาโฟกัสที่ตัวเองดีกว่าเนอะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอะไรสนใจ เราไม่ได้โฟกัสแค่เรื่องความสัมพันธ์อย่างเดียวเนี่ย คุณจะไม่ทุกข์แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออมันแป๊บเดียวนึกออกปะคือถ้าเกิดว่าเราโฟกัสเรื่องความรักอะเราจะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปช้ามากนานเหลือเกิน เมื่อไหร่เธอจะแบบอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยมันก็จะมีความค่อนข้างเยอะในความสัมพันธ์นะก็ปล่อยไหลๆสบายๆชิลๆจะดีที่สุดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่ได้เห็นว่ามีอะไร แต่แค่ว่าก็ยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนเท่านั้นเองนะคะ ต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะเดทออกมาแล้วเอาเลย spy อ่ะเราอาจจะมีความรู้สึกแบบเนี่ยอยากจะแบบเขาแบบมีอะไรหรือเปล่าเขาคุยกับคนอื่นไหมทำไมความสัมพันธ์ไม่ขยับสักทีหรือความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นการแชทออนไลน์ก็ได้นะคุณสองคนอาจจะคุยกันผ่านออนไลน์อยู่ไกลกันเป็นคนเก่าๆวนกลับมาได้ทั้งหมดเลยเนาะมันเลยเป็นอะไรที่ติดต่อผ่านทางโซเชียลมีเดียเห็นปะไปส่องไปมองหรือถ้าเกิดทำงานใกล้กันหรืออยู่ใกล้กันอะเราก็จะรู้สึกว่าเราก็อยากจะไปส่องไปดูว่ามันอะไรยังไงมีความระแวงอย่างที่เปิ้ลบอกอะว่าไปคุยกับคนอื่นไหมนู่นนี่ทำไมช่วงนี้หายไปอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้พูดกันตรงๆเนาะแต่เราก็จะใช้วิธีการไปส่องไปดูอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะอยากเห็นมือถือเขาอยากจะขอดูมือถือเขาอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้แต่แนะนำนะถ้าเรายังไม่ได้เป็นอะไรกับเขาหมายถึงว่าเรายังไม่ได้เป็นแฟนกับเขาเนาะก็อย่าไปก้าวล่วงความเป็นส่วนตัวของเขาขนาดนั้นเนาะแต่ว่าโอเคคุณอาจจะไปส่องทางโซเชียลมีเดียไปดูซิว่าเขาคุยกับใครอะไรยังไงก่อนอะไรเงี้ยก็ถือเป็นการเก็บข้อมูลนะเปิ้ลก็มองว่าก็ไม่แย่นะก็สามารถทำได้แต่ไม่ต้องไประแวงอะไรจนเกินไปเปิ้ลมองว่าโฟกัสเขาให้น้อยลงนิดนึงแล้วโฟกัสตัวเองให้มากขึ้นคุณจะมีความสุขในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะอันนี้ก็คือคำแนะนำของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนละกันมันไม่ได้มีอะไรแย่ยังไปต่อได้อยู่นะคะต่อมาคนมีคู่บ้างคนมีคู่คือคนที่เป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานแล้วก็ได้มาดูกันว่า energy ในช่วงนี้นะคะ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนความรักของคนมีคู่จะเป็นยังไงบ้าง มาค่ะคนมีคู่ ความรักของคนมีคู่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะคนมีคู่ไพ่บอกว่า lovers are the lovers นะคะหนึ่งไม้อะไรยังไงเนี่ยสองเหรียญสามดาบ ห้าถ้วย หนึ่งดาบ พลังงานไพ่ออกมาชัดมากเหมือนกันนะ เออ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเคส อันนี้เป็นหลักก่อนละกันเนอะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เป็นแบบที่เปิ้ลพูดเนี่ย ก็ยังไม่ต้องนอยนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณนะ จากที่เห็นเนี่ยคือมีเสน่ห์ค่ะ ไม่คุณก็แฟนคุณมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่มันจะมีการเตาะมีการสานสัมพันธ์หรือมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ได้นะ มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่มันจะไม่ได้มีปัญหาแค่เราสองคนไง มันจะเป็นปัญหาที่มาจากบุคคลอื่นด้วย มีคนเข้ามาแทรกนู่นนี่ เนื่องจากว่าเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์สะสมมานานแล้วก็ได้เนอะ วนไปวนมาวนไปวนมา พอเรามีเสน่ห์ขึ้นมา มันก็เลยทำให้เออเบื่อไปคุยกับคนอื่นไปแบบคุยเล่นคุยหัวแบบแก้เหงาอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นตัวเราหรืออาจจะเป็นแฟนเราก็ได้เนอะ เพราะฉะนั้น energy ที่ชัดที่สุดของไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย มันแปลว่ามีโอกาสที่ได้ไปเจอเจอใคร แล้วก็ได้พูดคุยสานสัมพันธ์ อาจจะมาจากหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือไปเจอเจอทางไหนก็ได้นะ ก็เลยได้พูดคุย แต่ก็ไม่ได้เห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะสานสัมพันธ์ไปถึงไหนนะ เออ ถ้าเกิดเพิ่งเริ่มหรือว่ายังไม่ได้เห็นก่อนหน้านี้นะ เปิ้ลมองว่าถ้ามันมีการพูดคุยกัน ก็อาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนเก่าๆวนกลับมาพูดคุย หรือว่ามันเป็นคนที่อยู่ในวงวานของเขาอยู่แล้วอะ ในที่ทำงาน เพื่อนในที่เรียนอะไรใดๆก็ตาม แล้วก็มาพูดคุยสานสัมพันธ์ก็ได้ เนื่องจากว่ามีปัญหาความสัมพันธ์ในกันและกันไง คือคุณเบื่อแฟนคุณก็ไปแอบคุยกับคนอื่น เพราะมันมีคนเข้ามาพอดี หรือว่าแฟนเบื่อเราเขาก็ไปคุยกับคนอื่น พอดีมีคนเข้ามาอะไรเงี้ย มันเป็นไปได้ทั้งหมดเนาะ อันนี้ in case เฉพาะที่กรณีที่อาจจะมีคนเข้ามา อันนี้ก็ต้องพูดให้ฟัง แต่ไม่อยากให้ทุกคนนอยเนาะ เพราะว่าคนธาตุน้ำจะเป็นคนที่ดราม่าง่ายอยู่แล้ว ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะ ก็ใจเย็นๆนะคะกับบางคนคือเรารู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์กลายเป็นสามเศร้าสี่เศร้าอยู่นะตอนนี้นะ ก็ต้องบอกว่ายังเลือกไม่ได้ค่ะ เปิ้ลมองว่าความสัมพันธ์มันยังพัฒนาการอยู่ มันยังมีความเหมือนแบบตัดกันไม่ขาดจะเอายังไงดีจะเลือกคนไหนดี คือรู้นะว่าต้องตัดใจ รู้นะว่าต้องเลือก แต่ว่าก็ต้องบอกว่า สิบห้า วันนี้ยังเลือกไม่ได้ เปิ้ลคิดว่ามันอาจจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเนอะ คนหนึ่งอาจจะผูกพัน คนหนึ่งอาจจะเป็นความรักคนนึงอาจจะเป็นความรักแต่อีกคนนึงอาจจะเป็นความลุ่มหลงอะมันได้ทั้งหมดเนอะ ถ้าเกิดใครอยู่ในภาวะสามเศร้า ก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไป บริวารเกื้อหนุนเนี่ยเปิ้ลมองว่าแปลว่าให้คนที่เป็นลูกเป็นบริวารช่วยเหลือเกื้อกูลได้ ใครที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วอะเปิ้ลเชื่อว่าลูกยังเป็นโซ่ทองคล้องใจอยู่ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ก็จะยังไปต่อได้ก็ให้ลูกเป็นตัวเชื่อมนะ หรือถ้าเกิดแต่งงานกันแล้วหรือใดๆก็ตาม แต่ว่าไม่ได้มี ยังไม่ได้มีลูกไม่มีบุตรอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องให้คนใกล้ชิดเนอะบริวารเนี่ยแปลว่าคนรอบตัวเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลให้ความสัมพันธ์มันยังแนบแน่นอยู่อาจจะเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องพ่อแม่ได้หมดเลยเนอะในการที่จะช่วยประคับประคองให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้อะเปิ้ลมองว่ามันสามารถเป็นแบบนั้นได้นะแต่ถ้าใครความสัมพันธ์ไม่ได้มีบุคคลที่สามอ่ะอันนี้ก็สบายๆก่อนนะแต่คุณน่าจะมีเรื่องผิดหวังเสียใจหรือมีเรื่องแบบลิ้นกับฟันนู่นนี่แล้วมันก็เป็นปัญหาเดิมๆวนๆค่ะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบเหนื่อยจังเลยแต่ถามว่ายังอยากไปต่อไหมยังมีความรักไหมมีโอกาสที่คุณจะคืนดีกันและกลับมาสดใสมุ้งมิ้งนะแต่ว่ามันก็จะวนไปเนอะพอคืนดีกันปุ๊บเดี๋ยวปัญหาก็วนๆแล้วคุณก็ ไม่ได้ move on จากเรื่องเก่าๆห้าถ้วยเนี่ยต้องบอกค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมันจะ ดีได้ก็ต่อเมื่อคุณให้อภัยตัวเองให้อภัยคู่ในการที่เราโอเคเรื่องเก่าเนี่ยเราเคลียร์กันจบนะให้มันจบจริงๆแล้วเราพร้อมจะเริ่มต้นกันใหม่โดยที่ไม่ไปนั่งจำเรื่องราวเก่าๆถ้าเกิดเราไม่ลืมหรือเราไม่พยายามให้อภัยในสิ่งเก่าๆแล้วเรายังหลอนอยู่ทุกครั้งที่ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็จะดึงเรื่องเก่าเนาะขึ้นมาทะเลาะพูดคุยกันมันก็จะยิ่งรุนแรงรุนแรงมากขึ้นสิ่งที่เปิ้ลแนะนำก็คือถ้าเกิดคุณมีปัญหาในความสัมพันธ์แค่เราสองคนพอเราเคลียร์ใจให้บอกตัวเองค่ะว่าโอเคมันคือการเคลียร์แบบจบจริงๆนะเราจะไม่เอาเรื่องนี้มาลื้อฟื้นอีกไม่ทำให้เป็นประเด็นอีกแล้วเราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่แบบสดใสมุ้งมิ้งเนาะถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นก็แนะนำว่าไปท่องไปเที่ยวอะไรเงี้ยไปหากิจกรรมอะไรใหม่ๆเติมสีสันให้กับความสัมพันธ์ก็จะดีเพราะไพ่หนึ่งไม้มันเป็นไพ่ของการที่ออกไปทำอะไรที่มันตื่นเต้นเร้าใจไปทำกิจกรรมข้างนอกด้วยกันก็ได้หรือไปทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นการสร้าง passion ให้กับเราเนอะอะไรเดิมๆที่เราเคยจีบกันเนี่ยอะไรที่เป็นความชอบของกันและกันที่แบบห่างหายไปนานเพราะมัวแต่ทะเลาะเบาะแว้งอะไรเงี้ยก็เอากลับมาทำมันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นอย่าจมจอมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆแล้วก็ใช้ชีวิตแบบวนๆไปวนๆไปอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ทางแก้เนาะอันนี้ก็แนะนำละกันว่าถ้าดีที่สุดคือพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่มันสนุกสนานตื่นเต้นเวลาเราใช้เวลาร่วมกันเนาะ อะดรีนาลีนหลั่งอ่ะมันจะทำให้เราเกิดความรักความผูกพันกันมากขึ้นอ่ะก็ไปลองทำดูเปิ้ลคิดว่ามันจะดีขึ้นได้แต่ใดๆก็ตามคือเราต้องให้อภัยตัวเองให้อภัยคู่แล้วก็ลืมเรื่องราวเก่าๆบางทีเรายังจมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆเนอะพอเราไม่ move on จากสิ่งเดิมอ่ะที่เขาเคยทำผิดหรือเราเคยทำผิดอ่ะมันจะทำให้ความสัมพันธ์มัน มันมันมันก็จะเหมือนอยู่กันไปแต่มันก็ไม่ได้มีความสุขเต็มที่เนอะอันนี้ก็เลยแนะนำว่าพยายามค่ะเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าเราต้องทำให้ได้เพื่อที่ความสัมพันธ์ของเราจะมีความสุขนะคะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันต่อมา Love Story Oracle หนึ่งใบให้คนมีคู่ธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนนะ ไพ่แนะนำว่าบอกว่า influence อ่ะฟังหูไว้หูนะเปิ้ลคิดว่ามันอาจจะมีคนมาพูดมาเป่าหูมาเล่านู่นนี่นั่นแล้วทำให้คุณผิดหวังเสียใจเป็นไม่ได้ถ้าเกิดความสัมพันธ์คุณไม่ได้มีอะไรเนี่ยบางทีก็อาจจะมีคนมาเล่าเนอะมาพูดอะไรเงี้ยเราอย่าไปฟังความคนอื่นมากจนเกินไปมันจะทำให้ อืมเราเครียดแล้วเรากังวลเพราะคนธาตุน้ำจะเป็นคนที่โลเลเป็นคนที่ไม่ได้หนักแน่นอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วเนอะเวลาใครมาพูดก็อาจจะมีความกังวลไม่สบายใจได้ง่ายถ้าเรามั่นใจหรือเราเชื่อมั่นในกันและกันเนี่ยพูดคุยกันเลยค่ะตรงไปตรงมานะเปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์มันจะโอเคกว่าโอเคกว่าการที่เราไปฟังคนอื่นพูดมากจนเกินไปพอคุณฟังคนอื่นพูดเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้หรือเราอาจจะนอยไปเองก็ได้เนาะกับอีกในนึงคือเราอาจจะไปขอความช่วยเหลือนะจากคนที่เป็นบริวารเราแบบเนี้ยถ้าเกิดเรามีปัญหาความสัมพันธ์แค่เราสองคนนะก็สามารถช่วยได้เหมือนกันเนาะแต่ว่า energy มันคืออาจจะมีบุคคลอื่นแหละเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์เราทำให้ความสัมพันธ์ของเรามีปัญหาอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องระวังในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะและนี่คือดวงทั้งหมดของคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนในช่วงวันที่ หนึ่งถึง สิบห้า มิถุนายนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาคอมเมนต์พูดคุยในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณให้เปิ้ลฟังได้ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะ เป็นดวงของคุณเป๊ะๆก็ทักมาสอบถามคิวกันได้นะ หรือว่าใครอยากสนับสนุนให้เปิ้ลทำคลิปออกมาบ่อยๆ ก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้เช่นกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ